สวนทุเรียนไร่แสงจันทร์นะครับนี่ต้นทุเรียน รถเราก็จอดอยู่ในสวนทุเรียนกันเลยนะครับ อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้คนก็เยอะพอสมควรนะ จาก ตลาดแม่วางเข้ามาประมาณ10 กิโลนะครับโอ้ยมีลูกเลยเห็นเดี๋ยวเข้าไปดูในสวน เดี๋ยวเรามาสั่งนี่ก่อน
แล้วก็แกะ
ใช่
ใช่อะไรเนี่ย
ปูจะใส่กล่องนี้ไปเลยใช่ไหมแต่ไม่ต้องปิด
สวัสดีค่ะ
ครับ
ใช่ไหม
หนึ่งลูกก่อน
เอากินตอนนี้เลยไหมคะ
ครับผม
โอเค
เนาะ ให้โยหนึ่งลูกให้สารหนึ่งลูกกินตอนนี้
ขอลูกสวยครับ
ค่ะ
อัน
อันนี้มาได้เนอะ
ตอนนี้โล 170
แต่อันนี้พร้อมกินเลยเอาลองลูก เอาลองชิมก่อน
ค่ะขอบคุณค่
ครับ
ลิ้มชิมก่อน
ะ
ลองชิมแกนเล็กๆก่อนเดี๋ยวซื้อกลับวันใหญ่
ลูกเล็กก่อนพี่สารแล้วเลยซื้อกลับวันใหญ่โน้นอันนี้ลองชิมก่อน
อ๋อครับ
ลองชิมลูกเล็กไปก่อน
หมอนทองเนาะ
หมอนทองเจ้า
หมอนทองหมดเลยค่ะ
ถ้าเป็นวันจันทร์วันอังคารที่ตลาดนัด
ดอน
ดอน
บิ๊ก
จันทร์
จันทร์
ซีดอนจาน
บิ๊กซีดอนจันทร์
บิ๊กซีดอนจันทร์ ถ้าเป็น
หมดแล้วค่ะ
วันพุธ
หมดละคงหมดแล้วค่ะไม่มีแล้วมีแค่นี้
คือเนี่ยค่ะ
อ๋อหมดแล้วหมดสวน
วันนี้
วัน
แล้ว
บิ๊กซีดอนจันก็คือหมดแล้วคือหมด
นี้หมดแล้ว
พี่อะไรคะ
สวนแล้ว
พี่อะไรเอ่ย
รังสรรค์ครับ
พี่ลังสาร
ยังไงก็ไม่พอ
เดี๋ยวพี่ลังสาร
ของผมแกะกินเลยนะครับ
แกะกินเลยเดี๋ยวใส่ถาด
เอ้ยในวันฉันกล่องแป๊บนึง
ถ้าเป็นวันพุธนี่89พลาซ่า
นี่เลยนะคะ
แต่ก็ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะไม่มีแล้ว
ไม่มีไม่ต้อง
ไม่มี
ค่ะ
กล่องก็ได้
แล้วครับ
หมดแล้วค่ะทุเรียนหมดแล้วค่ะ
พี่ ผ่านไม่ต้องกล่องก็ได้เพราะแกะใส่ถาดโฟม
<laughs> เริ่มเก็บ ประมาณเดือนอะไรครับ
เนาะกรกฎาค่ะ
กรกฎา
ประมาณกลางกรกฎา
ไม่ต้องเขียนกล่องก็ได้เจ๊หวาน
อ่า
ประมาณกรกฎานะครับ
กลางกรกฎาหน่อยนะคะ
ครับ เดือนนี้เดือนอะไรเนี่ยสิงหา
สิงหาจะหมดละ
กลางเดือนหมดละ ล็อตสุดท้ายแล้วเนาะ
ค่ะวันนี้วันที่20เนาะจะหมดละ
วันนี้20 สิงหานะครับหมดแล้ว
คืออะไรคืออะไรจะเอาหมดทั้งกองเหรอ
อ๋อมันลั่นมันเป็นเบอร์เล็กที่ผมเอาแบบพอดีพอดี
อ๋อ
หมดแล้วนะครับที่เห็นนี่คือล็อตสุดท้ายแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราลองกินลูกเล็กก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเอาลูกใหญ่ อู้เนื้อสวยผมขอถ่ายหน่อยได้ไหมครับเนี่ย
ได้ค่ะ
เนื้อสวยเนื้อสวย
กรอบนอกนุ่มในมีค่ะ
มีต้นทุเรียนด้วย ประมาณกรกฎานะครับกลางเดือนกรกฎานะครับ ที่แม่วาง ผมเอาแผนที่แปะไว้ท้ายคลิปนะครับรถเก๋งมาได้นะครับ เส้นทางก็ประมาณนี้ครับ อยู่ในหุบเขานะครับ เดี๋ยวผมลองชิมก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยพาเดินเข้าไปในสวนเนาะ ในสวนยังพอเห็นปะปลายอยู่บางลูกบางต้นยังพอมีลูกติดอยู่นะครับ ไร่แสงจันทร์นะครับทุเรียนแม่วางเบอร์โทร ติดต่อทางเพจน่าจะง่ายกว่า ติดต่อทางเพจง่ายกว่านะ นี่ครับไร่แสงจันทร์ โลละ150สำหรับเกรดต่ำนะครับถ้าพรีเมียม170นะครับ
เก่งนี้มันคัดไปแล้ว เอาเพลงใหม่ที่ว่าคือมันไม่ลั่นใส่รุ่นเลยก็
อันนี้โคนใส่นี่เลย
อันนี้สุดท้ายแล้วเนาะ
ชิมได้เลยครับผม
อันนี้แข็งนิดนึงโอ้ได้
แขนนอกนุ่มใน
ได้
กรอบ อันนี้ลูกเดียว
นี่เลยครับ
อันลูกนี้กี่โล
ลูกค้าชื่ออะไรคะ
ไม่ได้ดูแล้วไม่ได้ดูน้ำหนักเลย
แอล พี่แอล
ลองชิมก่อน
ชิมเลยครับ
สระเอสระเอลอตาไม้บวก
นี่ครับผม
ไม่ลั่นใส่ถุงเลย
อันน้อยนี่ก็ได้ค่ะ
แกะเลยไหมคะ
หวานมัน
อันนี้แกะใส่กล่องดีกว่าเพราะว่าเขากินกันสองคนน่าจะเหลือจะได้เอากลับบ้าน
ถูกใจถูกใจ
สารที่สารแก
อันนี้ใส่กล่องค่ะ
แกใส่กล่อง
กล่องพี่น้องหวาน
นี้เรียบร้อยยัง
รสชาติถูกใจอยู่
ว่าไม่เรียบร้อยมัน
รสสุดท้ายแล้ว
เหมือนผมว่ามันบางทีทางบนเราก็แล้วก็เล่าอ่ะไม่ได้รื้อขึ้นมา
อร่อย <laughs> สุดยอด หมดแล้วนะครับสำหรับอาทิตย์นี้หมดแล้วนะครับ ประมาณกลางกรกฎาเนาะ
โต๊ะได้เลย ตั้งโต๊ะได้เลยค่ะ
นี่เอา
ถูกใจ
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย กรอบกรอบนอกนุ่มในแจ๊
เออเนี่ย
ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวผมพาไปดูสวนทุเรียนต่อดีกว่า รู้สึกจะมีก้าทุเรียนขายด้วยนะวางเรียงเลย
หอมอ่ะ
จันทร์อังคารที่ตลาดนัด หน้า
บิ๊กซีดอนจัน
บิ๊กซีดอนจันทร์นะครับส่วนวันพุธจะเป็นตลาดนัด89นะครับตรงเส้นหนองหอย แต่ตอนนี้ หลังจากวันนี้ไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าหมดแล้วนะครับ ก็ต้องรอปีหน้า กรอบนอกนุ่มใน โอ้ขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มาเลยนะ
เนื้อดูเม็ดยังไม่แก่จัดนะแต่แก่แล้วนะเพราะว่าข้างล่างโคนดำแล้วนะแต่ว่า แก่แล้วมันหวานนะครับเนื้อมันหวานดู
เม็ดเล็กรีบเลย
อร่อยบอกเลยว่าอร่อยใช้ได้ใช้ได้ อันนี้เป็นทุเรียนในฤดูนะครับเดือนนี้เดือนสิงหานะครับ ที่สวนนี่บอกล็อตสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูในสวนดีกว่า นี่ครับผมเดินเข้าไปถ่ายในสวนได้ไหมครับ โอเคเมื่อกี้ผมเดินผ่านมาผมเห็นมีลูกโอ้ยนู่นไงเขาถ่ายกันอยู่ <laughs> ต้นนู้นผมยังเก็บไว้เต็มต้นเลย อ่ะเอาดูลูกเล็กๆก่อน ผมเห็นต้นนี้ อันนี้ลูกยังเล็กอยู่นะครับ นี่ลูกใหญ่ลูกใหญ่ ทุเรียนหมอนทอง อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ยังพอมีปะปายให้ได้ดูอยู่นะครับที่นี่ แต่เขาบอกว่าเป็นล็อตสุดท้ายแล้วที่จะเก็บขาย ตามตลาดอะ <laughs> คือที่เหลือนี่คงจะเก็บไว้ ให้ลูกค้าเฉพาะกิจหรือเปล่าไม่รู้ ประมาณนี้เลยนะครับ ทุเรียนแม่วางนะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นที่มัน เยอะๆหน่อย เขาปลูกกล้วยแซมไว้ด้วยนะครับโอ้ยลูกนู้นลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มากอันนู้น เมื่อกี้ผมเห็น ต้นที่เขาถ่ายรูปอะเยอะหน่อย ทุเรียนเชียงใหม่ก็มีให้กินแล้ว ทุเรียนดอยสะเก็ดก็มีนะครับแต่ว่า ตอนนี้ยังไม่แก่ที่ดอยสะเก็ดยังไม่แก่นะครับ อำเภอ แม่แตงก็มีนะครับ ทุเรียนแม่แตงโอ้โหมันออกถึงยอดนู่นเลยเหรอ แล้ว ขึ้นไปเก็บก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะบนยอดเลยสองลูกใหญ่ด้วย ก็มีที่แม่แตงอีกที่หนึ่งนะครับที่ผมยังไม่ได้ไปถ่ายเลยนะครับ ที่ดอยสะเก็ดไปแล้วนะครับทุเรียนดอยสะเก็ด ดกนะครับใช้คำว่าดกได้เลยดู แล้ว มันเข้าตำราเลยนะครับเข้าตำราทุเรียนเลยนะครับก็คือ ปลายแหลมนะครับโคนลีบนะครับ เขาบอกว่าเนื้อมันจะสวยเนื้อมันจะเยอะนะครับเปลือกจะบาง เปลือกจะบางนะครับสำหรับ ปลายแหลมอย่างเงี้ย ถ้าดูทู่ ต้นนี้กี่ลูกเนี่ยถ้าดูทู่เนี่ยเปลือกจะหนา เท่าที่เห็นตอนนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 12 13 14 ลูกโอ้เดี๋ยวย้อนแสงเลยเปล่า ต้นแค่นี้14 ลูก โอ้ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13อ้าวหายไปไหนลูกหนึ่งเมื่อกี้นับ14เอาข้างล่างนี่ข้างล่างนี่ลุง ต้นแค่นี้14ลูกนะครับ เอา ผมเชื่อแล้วครับที่แม่แตงผมเข้าไปในสวนแล้วนะครับที่แม่แตงนะครับแต่ว่า ลูกยังเล็กอยู่นะครับเจ้าของบอกว่า ต้นเดียว หลักหมื่นนะครับ ที่แม่แตงนะครับเสียดายผมยังไม่ได้ไปถ่ายคลิป ก็ดีนะครับดี อีกหน่อยทุเรียนเราจะได้ไม่ต้องกินทุเรียนราคาแพงครับ มีให้เยอะๆครับ เชียงใหม่ไม่ได้มีแค่ ลำไยนะครับ ทุเรียนเรามีเยอะแล้วนะครับ เงาะก็มีแล้วนะครับเงาะแม่แตงนะครับ เกรดดีด้วยนะครับเงาะแม่แตง คุณภาพดีเลยนะครับ ก็มีปะปลายบางต้นก็มีอย่างต้นที่เราเห็นนี่ก็ 2-3 ลูก แต่ยังเป็นลูกเล็กอยู่นะครับ ลูกยังเล็กอยู่3 ลูกที่เห็น วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยนะเวลาถ่ายมันก็จะมืดๆนิดนึง คนมาซื้อที่สวนเยอะเลยอะ ก็ ไม่รู้ว่าเขามีคนซื้อไปขายหรือเปล่าแต่ทั้งสังสวนเขาก็ไปขายเองอยู่เหมือนกัน ก็ประมาณนี้ครับ ทางเข้ามายากไหม ไม่ยากนะครับผมเอาแผนที่แปะไว้ท้ายคลิปนะครับรถเก๋งมาได้นะครับแต่ว่ารถเก๋งอาจจะต้องหยอดหน่อยนะครับบางช่วง ถือว่าลูกใหญ่อยู่นะ ยังมีปะปลายอยู่นะครับ ไหนๆมาถึงทีแล้วผมเดินเข้าไปลึกๆหน่อยดีกว่า ผมว่าลูกนี้ก็ใหญ่ มีน่าจะมีทุกภาคแล้วนะครับสำหรับทุเรียนนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วนะครับแต่เชียงใหม่นี่ แปลกสำหรับผม <laughs> เมื่อ 2-3 ปีเนี่ยผมว่าแปลกนะครับแต่ตอนนี้เริ่มธรรมดาแล้วครับเริ่ม เพราะเริ่มเยอะขึ้นแล้วครับลูกนี้สวยมาก แล้วก็ จากการได้ลองชิมเมื่อกี้นะครับที่ได้ลองชิมดู รสชาติโอเคแล้วนะครับถือว่าอร่อยมาก ไม่ด้อยไปกว่าจันทบุรีเลย ไม่ด้อยไปกว่าจันทบุรีระยองจันทบุรีเลย ถือว่ารสชาติใช้ได้เลย แล้วผมลองสังเกตดูอ่ะ ผิวทุเรียนที่นี่มันจะมีจุดดำไหมก็ไม่มีนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะไป ลองดูเอากลับไปบ้านสักลูกหนึ่งแล้วก็ไปจ่ายเงิน ที่นี่สามารถสแกนจ่ายได้ด้วยนะครับ เนี่ยครับเขาบอกว่าถ้าปลายมันแหลมๆอย่างเงี้ยเปลือกมันจะบาง โอ้เยอะนะต้น <laughs> หลายไร่นะครับหลายไร่ จากตัวอำเภอแม่วางเข้ามาถึงสวนเนี่ย10 กิโลนะครับ ทางลาดยางตลอดเส้นแล้วก็2 กิโลสุดท้าย จะมีลูกรังสลับ คอนกรีตนะครับลูกรังสลับคอนกรีต
เออ เกว่าอย่าให้ต้มเนื้อกลางนะ
โอ้เปลือกมันบางจริงด้วย
ครับ
ว่าไงนะพี่พูดว่าไงนะ
อย่าให้ถูกเนื้อกลาง
โอ้ น่ารักน่าชัง
ถูกมั่งเล็กน้อยไม่เป็นไรแต่ว่าอย่ากดไม่ลึก ตอนที่ว่าผ่าหลังอะ ถ้ากดไม่ลึกมันจะโดนยวงมัน
เปลือกมันบางเนาะ
ครับ
เนื้อสวยจัง
ปีหน้าเดี๋ยวฉันจะรับออเดอร์ไปอัดกบ เอาไปทำดี ให้ได้กำไร ดีไหม
ดี
ถ่ายเบอร์โทรให้ดูอีกรอบ 091 858 6668 089 700 5833 นะครับ ปีหน้าต้องรีบมาเร็วกว่านี้หน่อย
แต่น้องคนนั้นแตก ดีใจขายแตก น้องผู้ชาย
มันต้องดูว่าหน้าตาเป็นยังไง
แข็งไปนิดไหมอ่ะเนี่ย
ใช่
มันต้องไร้ตำหนินะ
ใช่ถูกวิธีพูดถูก ไอ้กิ๊บก๊อบก๊อบอย่างนี้ไม่ได้หรอก
ไม่นิดอะไรหรอก
เนื้อสวยจัด
เป็นกิจกรรม
อันนี้คือ เอาขายหมดเลยนะครับ ล็อตสุดท้ายแล้ว
พูดไปเรื่อย245
เออ
ปีหน้าต้องมาเร็วกว่านี้เนาะ
ใช่ใช่ปีหน้ามากลางเดือนกรกฎา
เดือน กรกฎา4 สิงหาเดี๋ยวมันกรกฎาเนี่ยมันเดือนอะไรเดือน7
เดือนไหนนะมกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนายนเดือน7ค่ะก
เนื้อมัน
เดือน 7
รกฎาเดือน 7 ไทยละ
แข็งเกินไปมั้ง
จะจับได้เลย
ประมาณกลางเดือนเนาะกลางเดือนกรกฎา
ประมาณกลางเดือนละ
อันนี้แกที่สารในห้อง
ปีนี้เราแกะ
ของครู
มันไม่มีของใคร
วันที่เราขายวันที่
เอาไปตั้งบนนู้น
ทุกลูกที่
5 กรกฎา
อ๋อปีนี้ขาย5 กรกฎา
เจ้า
เริ่มขาย
เริ่มขาย5 กรกฎา
งงหรือว่าของเปิ้ลที่ให้
ถ้าใครไม่สะดวกมาสวนเข้าไปสั่งที่ หน้าตลาดนัดได้เลยเนาะ
ไปเพจได้เลย ถ้า
สั่งในเพจก็ได้
สั่งในเพจได้เลย
เพจไร่แสงจันทร์แม่วางนะครับ
ไร่แสงจันทร์แม่วาง
เราเนี่ยตัวก็เดียวนี่เนอะ
หรือจะมาที่สวนก็ได้นะครับ ต้นที่ลูกเยอะๆนั่นเขาเก็บไว้ให้ถ่ายรูปนะครับสำหรับใครเข้ามาที่สวนนะครับ
นิดหน่อย
รถเก๋งมาได้นะครับ แต่รถเก๋งต้องค่อยๆหยอดหน่อย2 กิโลสุดท้ายมันจะเป็นทางลูกรังสลับ คอนกรีตนะครับ
ซอยจนแบบเนื้อเหนียวพวกออกมาจากข้างล่างเอง
โอเคเจอกันคลิปหน้าครับ
ใช่
กลิ่นไม่แรงดีเนาะ
กลิ่นไม่แรงนะ
ครับ
กลิ่นจะไม่แรง
แต่ชอบมากเลยเปลือกบางจังเลย
นะครับไปที่เหนือ จะตัดดวงไปซุกก็ไม่เอานะครับไม่เอา
เปลือกบางเราก็เลยได้เนื้อเยอะ
เออได้เหมือนกันมันมีใหญ่ทุก ขายให้เพื่อนไปแล้ว จะลืมที่กระดาษเมื่อกี้เนอะ
50 บาท
กระดาษด้วย
ก็เอา100 โล
ถ้าเกิดกดแรงมันจะโดนเนื้อเนาะ
ครับโดนเนื้อ
ไอ้นี่มือ
มันหยิบไปทำไม มันติด
2.9 กิโลนะครับรวมเปลือก คิดเป็นเงินอยู่ที่496 บาทตีไป500 บาทแล้วกัน ไร่แสงจันทร์นะครับ ผมกะดูประมาณกิโลนึงได้แน่ๆเลยครับ เกินกิโลผมว่าเกินกิโล เพราะว่าเปลือกเขาบาง สรุปท้ายคลิปนะครับเป็นข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึง เขาบอกว่ามีอยู่ประมาณ600 ต้น แล้วก็ปลูกมาแล้วประมาณ6 ปี เก็บผลผลิตมาแล้วน่าจะปี2 ปี สังเกตดูนะครับน้ำเขาจะไม่ขังนะครับจะเป็นเหมือนไหล่เขานะครับ ปลูกมาแล้วประมาณ6 ปีสภาพต้นประมาณนี้นะครับเก็บมาแล้วน่าจะประมาณสักปี2 ปีผมไม่แน่ใจ ยังพอมีปะปลายบ้างนะครับที่มันอาจจะออก หลังฤดูนะครับ เนี่ยอย่างลูกนี้ ต้นนี้เหลือลูกเดียว เขาจะมีเชือกนะครับเขาจะมีเชือกดึงกิ่งไว้นะครับเพราะว่า น้ำหนักน่าจะเยอะ แต่ละต้นนะครับน้ำหนักน่าจะเยอะเวลาเขาออกลูกจริงๆ ผมพามาดูต้นนี้อีก ยังพอมีติดต้นบ้างนะครับแต่ว่า เหมือนจะงดจำหน่ายแล้ว <laughs> อันนี้เราไม่รู้ข้อมูลเขานะครับ เขาบอกว่าเป็นล็อตสุดท้ายแล้วของที่นี่นะครับ เนี่ยครับตัวอย่าง เขาจะเอาเชือกดึงกิ่งไว้นะครับ เพราะว่าเชือกก็ยังใหม่อยู่นะครับน่าจะช่วงที่เขาออกลูกเนี่ยครับเพราะว่า น้ำหนักต่อกิ่งน่าจะเยอะ ก็เลยต้องเอาเชือกมัดกิ่งไว้นะครับรั้งกิ่งไว้ รสชาติไม่ด้อยไปกว่าทุเรียนจันทบุรีหรือระยองเลยนะครับ แล้วก็ เยอะมาก <laughs> 600 กว่าต้น แถวนี้ ดูสภาพเย็นไหม ดูที่ยอดเขานะครับจะเห็นเมฆ เห็นหมอกนะครับ ภูมิอากาศโอเคเลยนะ โอเคเป็นอีกหนึ่งที่นะครับ ท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ เราเริ่มจากตลาดสดแม่วางนะครับซ้ายขวาเลยครับตลาดสดแม่วาง เดี๋ยวเราจะผ่านหน้าโรงเรียนบ้านกาดไปนะครับหน้าโรงเรียนบ้านกาดอยู่ขวามือนะครับ ข้างหน้านู่นอีกประมาณ300 เมตร จาก ตรงหน้าตลาดบ้านกาดนี่ไป ถึงสวนทุเรียนประมาณ10 กิโลนะครับระยะทางรวม จากหน้าตลาดนะครับจากหน้าตลาดประมาณ10 กิโล ขวามือนี่ครับโรงเรียนบ้านกาดนะครับ ข้างหน้าเป็นไฟแดงนะครับเป็น5แยกไฟแดงนะครับ ตรงหน้าเทศบาลขวามือเป็นเทศบาลนะครับ
รีโมทใช้ไม่ได้ต้องกดบันทึกแดกตรงนี้ไปเลยวะ ไปไหม
สังเกตขวามือนะครับเป็นพีมิกนะครับเป็นร้านขายวัสดุก่อสร้างนะครับเราจะไปทางขวามือนะครับไปทางแพแม่วางนะครับ ซ้ายมือก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยนะครับ เราจะเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปดอยหล่อนะครับเราเลี้ยวขวานะครับไปแม่วางไปโรงพักแม่วางนะครับไปโรงพยาบาลแม่วางนะครับ ไปแพแม่วางนะครับเส้นนี้ ทะลุ ดอยอินทนนท์ได้นะครับ
อ๋อสำนักงานพัฒนาชุมชนแม่วาง
ซ้ายมือเป็นสถานีตำรวจภูธรแม่วางนะครับแล้วก็ข้างหน้าเราก็ซ้ายมือก็จะเป็นโรงพยาบาลแม่วางนะครับ อีกประมาณ800เมตรเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่ครับซ้ายมือโรงพยาบาลแม่วาง ถ้าเราตรงไปเรื่อยๆจะเป็น ปางช้าง แม่วางนะครับที่เขามาล่องแพแม่วางกันนะ
เราเห็นป้ายแล้วนะครับไร่แสงจันทร์นะครับซ้ายมือนะครับ300 เมตรเตรียมเลี้ยวซ้าย
ขวามือเป็นวัดนะครับ สังเกตขวามือนะครับเป็นวัด พอพ้นกำแพงวัดมาก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับบ้านปางขี้เหล็กวัดดอนแก้วบ้านห้วยน้ำลินนะครับสังเกตป้ายนะครับไร่แสงจันทร์นะครับ
ข้ามแม่น้ำเลยนะครับ
2 กิโลกรัม
บรรยากาศดีขนาดรอดเลย โอ้ยนกคุ้ม ตายวันนกแห่งความรวยกู
บ่ตายบ่เลย
ขวา
จะมีป้ายบอกทางมาเรื่อยๆนะครับ
จับกล
เจอคอนกรีตแล้ว มีขึ้นเขาบ้างเล็กน้อย แต่ป้ายมีบอกตลอดทางนะครับ เจอลูกรังอีกแล้ว <laughs> รถเก๋งมาได้ไหมได้นะครับแต่ว่าต้องหยอดค่อยๆหยอดมาเรื่อยๆครับ ที่เรามานี่หน้าฝนนะครับ เป็นดินภูเขานะครับเป็นหินภูเขานะครับ หน้าฝน ก็ หินแข็งอยู่นะครับหมายถึงว่าทางค่อนข้างแข็งนะครับไม่เฉอะแฉะนะครับต่อให้ฝนตกก็ไม่เฉอะแฉะแต่ว่าจะมีหลุมบ้าง รถเก๋งอาจจะต้องหยอดนะครับ แล้ว
ด้านซ้ายมือเราเป็นสำนักปฏิบัติธรรมนะครับ เราจะวิ่งผ่านไปนะครับเราจะผ่านไปทางขวามือนะครับ ถึงแล้วนะครับ ขวามือนี่นะครับ ที่นี่สุนัขดุมากนะครับ มีป้ายบอกเตือนไว้ด้วย